โอ้ย หางมิ้มครับพี่น้อง หางบ่ใหญ่เลย ยังมาซื้อเห็น อ่า เบิ่งเด้อสิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ ป๊าดหางบักใหญ่เลยครับ เบิ่งเด้อ ซูมให้เบิ่ง ว้า หางบักใหญ่เลยผึ้งหลวง ขวางตะเวนครับ ป๊าดหางบักใหญ่หางบักใหญ่ ปาดโธ่ ปาดโธ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางแผนก่อนพี่น้อง เสี่ยวจั่งใดดี เออทางบักใหญ่ครับขวางตะเวนเลย เด้อเสี่ยวจั่งใด ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว วางแผนเอาแล้วสิเอาจั่งใดเดี๋ยวสิ บอกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม